อย่าสิเพื่อนอย่าทำแบบนั้นกับเรา เฮ้ย เฮ้ย คืออะไร โอ้โหดาร์คโซจริงๆว่ะเกมนี้ เกียร์โบราณเกียร์โบราณ ใครแนะนำ ใครแนะนำ เออ <laughs> ทำไมสร้างไม่เคยดีเลยวะอ้าว อะไรวะ เออ เฮ้ย ไม่นะไม่อย่า What the fuck อะไรวะ อ้าว อ้าวแล้วหยุดทำไมเนี่ย ตึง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  อะไรวะไม่ใช่อ่ะไม่ควรอ่ะมันอยู่ข้างหลังไม่ได้โดนทับอะไรเลยเนี่ย โอ้โหมาริโอปะเนี่ยแตะแล้วโดนตายเลยอ่ะ อ้าว <laughs> What? โอ้ย กำตับสนอง โอ้ บ้าตาย โอ้ อย่าดีกว่าเพื่อน เราไม่ค่อยโอเคกับนายเท่าไหร่ หมัดเดียวเลยเหรอลูกได้เดี๋ยวเราเจอกัน โอ๊ย อุ๊ย โอ้โหตีโคตรแรง What the fuck อุ้ย
Reaching the wall
โอ้โห
makes the catch.
โอ้โห
Carlos Gomez has done it again with his glove. Wow.
เฮ้ยไม่ได้ <laughs> โอ้โห ทำไมม้าไม่ตายอ่ะม้าเลือดเท่าไหร่อ่ะบอกหน่อยดิ ม้าขี้โกงเนี่ยม้าไม่ไหวอ่ะ ม้าโกงไปนิดอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้จริงๆหรอวะ <laughs> โอ้โหมีอะไรที่ฮากว่านี้ไหม กลางหัวเลยว่ะ โอ้ลุ้นตั้งนานอ่ะ ที่ตายเหอะ What เมทันโซ เดี๋ยว เราจะเล่นจอมเวท จอมเวทแมกนิโต จอมเวท